มาดูวิธีการซ่อมคันนานะครับ นาแถวนี้จะเป็นนาแบบขั้นบันไดนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเข้าม่องนาเยอะเกินไปนะครับ คันนามันก็จะเกิดการขาดนะครับ ที่เห็นข้างหน้าผมนี้ก็เพิ่งซ่อมเสร็จไปใหม่ๆเลยนะครับ มาดูนะครับว่าวิธีการซ่อมยังไงนะครับ ลักษณะ การซ่อมนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ วิธี ในการที่จะบังไม่ให้นะครับน้ำมันไหลนะครับเราก็ต้องมี ไม้มาปักก่อนนะครับไม้มาปักนะครับ เราก็ต้องตัดไม้นะครับ มาปักปัก กั้นเอาไว้นะครับ กั้นเพื่อไม่ให้ครับ น้ำดันกระสอบทรายให้มาโดน ให้มันทลายไปนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมันจะน่วมนะครับ คันนาแถวนี้มันจะน่วมนะครับ เราก็ต้องเอาไม้มาปักปักปักกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอากระสอบทรายนะครับ กระสอบทรายนะครับมาใส่ดินใส่ทรายแล้วก็ มาบังบังบังไว้ที่หน้าไม้ครับตามรูปนี้เลยนะครับ นะครับ วิธีนี้จะป้องกันไม่ให้คันนามันพังทลายได้นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับนานๆไปนะครับ ดินมันก็จะบานะครับ ดันดันดันข้างหน้าเนี่ยให้มันแน่นไปเรื่อยๆแน่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะอยู่ตัวนะครับ อย่างปีแรกนั้นก็มันจะหลวมๆหน่อยนะครับ การทำนามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่านาแถวนี้มันเป็นนาแบบขั้นบันไดนะครับมันต้องอาศัยน้ำห้วยน้ำคลองนะครับ น้ำมันก็เวลาเข้ามามันก็จะไม่สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าฝนตก ที่ต้นน้ำเยอะๆนะครับ น้ำมันก็จะไหลมาเยอะนะครับมันก็จะมาดันคันนาเราให้ขาดนะครับ เราก็ต้องมีวิธีในการซ่อมนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันขาดเนี่ยมันก็จะเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่าดินที่อยู่ข้างใต้เนี่ยมันก็จะ เกิดการสไลด์ไปด้วยเลยนะครับ นะครับที่เห็นนี่ก็มันจะเป็นแอ่งนะครับ เป็นแอ่งที่น้ำมันขุดออกไปเลยนะครับน้ำมัน มันมุดขุดออกไปเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเกิดเป็นม่งนะตรงนี้เป็นม่ง น้ำมันค่อนข้างที่จะลึกนะครับประมาณนั่นแหละหัวเข่านั่นแหละตรงนี้นะครับ นะครับ ทั้งๆที่ ดินบน พื้นของมันก็ประมาณนี้เองนะครับ ก็ประมาณแค่ สองสามนิ้วมือเองนะครับ นะครับ มาดูจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ซ่อมไป สองสาม ปีแล้วนะครับมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ซ่อมเหมือนจุดเมื่อกี้นะครับ ก็ไม้มาปักปักปักไว้แล้วก็ ไม้มาพาดพาดพาดนะครับแล้วก็ ข้างหน้านี้ ก็ใช้อ่ากระสอบทรายวางวางนะครับ นะครับ เกิดว่ามันเซ็ตตัวแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะแน่นแล้วนะครับ นะครับ คันนานะครับ ทางที่อื่นอ่ะมัน เขาจะแน่นกว่านี้นะครับเพราะว่าที่อื่นเขาจะเป็นนาแบบว่า เป็นนาแบบดินดินเหนียวนะครับดินเหนียวนะครับมันไม่เหมือนกับนาแถวนี้นะครับที่ จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ คันนามันก็ค่อนข้างที่จะขาดบ่อยนะครับหลายๆหลายๆคนก็ต้องเจอปัญหานี้นะครับ ก็ต้องซ่อมกันไปนะครับ พื้นที่ในการปลูกข้าวนะก็มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่ก็ดินแน่นนะครับบางที่ก็ดินหลวมครับ อ่า อย่างจุดนี้ก็ ดินหลวมนะครับ นะครับก็เสี่ยงที่คันนาจะทลายนะครับ ดูจุดนี้นะครับค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะครับอีกไม่นานก็อาจจะขาดได้เหมือนกันนะครับจุดนี้ครับ เพราะว่านะครับเพราะว่า อ่าท่อระบายน้ำมันสั้นนะครับ ดูครับ ท่อระบายน้ำมันก็แค่นี้เองนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เจาะมาถึงจุดนี้นะครับ น้ำก็ดันลึกมาแล้วลึกมาแล้วนะครับ จากม่องนาอยู่ตรงนี้นะนะครับแทนที่ท่อเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะได้แน่นนะครับเราจะได้แน่นเลยเราเหยียบมันก็จะแน่นนะนะครับ มันก็จะไม่พังง่ายๆนะแต่ตอนนี้น้ำมันเซาะเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ก็เหลือที่แน่นๆแค่ตรงนี้เองนะครับ อีกไม่นานถ้าเกิดว่าน้ำแรงๆมาอีกสักหน่อยนะครับมันจะดันเลยตรงนี้มานะครับดันเลยตรงนี้มา แป๊บน้ำนี่ก็จะต้านทานไว้ไม่อยู่นะครับ อีกหน่อยก็ก็อาจจะเกิดการขาดได้เหมือนกันนะครับจุดนี้นะครับ ครับ น้ำก็ ไหลเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ อากาศตอนกลางวันก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ประมาณ ก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงนะมันจะร้อนเหลือเกินนะครับมันจะมาครึ้มๆในช่วงหลังเที่ยงมานะครับ ครึ้ม ครึ้มเฉยๆนะครับแต่ก็ฝนก็ไม่ตกนะครับอย่างวันนี้เย็นเย็นอย่างนี้แล้วก็ยังไม่ตกนะครับ ครับ ก็พายุมันก็ผ่านพ้นไปแล้วแหละนะครับ ที่เหลือนี้มันก็จะเป็นฝนตามฤดูกาลแล้วแหละนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝน ตอนนี้เราเดือนสิงหาคมนะครับ สิงหาคมนะครับ มันจะอยู่ในช่วงปลายเดือนอ่าปลายฤดูฝนแล้วล่ะนะครับ สิงหานะครับ สิงหากันยานะครับ อีกเดือนเดียวนะครับ กันยานะครับ ตุลาเนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถึงเดือนตุลานะครับ ท้องนาแถวนี้ก็ จะเต็มไปด้วย หมอกนะครับ น้ำหมอกน้ำเหมยนะครับ แถวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเช้าๆนะเราจะมองไม่เห็นต้นข้าวเลยนะครับ ไม่เห็นท้องนาเลยนะครับ มันจะปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าหนาวนะนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้งไปหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกบ้างไม่ตกบ้างเนาะนะครับ อ่า ปีที่แล้วนะครับ ฝนจะตกดีกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดือนสิงหาเนี่ยโอ้โห ตอนเย็นนะตกทุกวันเลยนะตกตกทุกวันเลยนะครับ บางวันก็ตกเช้าตกเย็นตกเช้าตกเย็นเลยนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่าฝนจะไม่ค่อยตกดีสักเท่าไหร่นะครับ ครับมาดูมาดูจุดนี้นะครับมาดูจุดนี้อีกสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ การที่นะครับ เราทำนาขั้นบันไดนะครับ การ ใส่ท่อน้ำนี่สำคัญมากเลยนะครับ ดูจุดนี้นี่รู้สึกว่าโอเคนะครับ เพราะว่าท่อมันค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็คันนามันก็ไม่ได้เจาะคันนาเลยนะครับ อย่างดูข้างหน้านี้นะครับ น้ำเข้าน้ำเข้าตรงตรงนี้เลยนะครับ คันนานี้ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ น้ำก็ไม่สามารถที่จะทลายได้เพราะว่ามันแข็งแกร่งนะครับเพราะมันกว้างนะครับเพราะมันยาวนะครับ ดินมันจะแน่นนะครับ แล้วก็ท่อที่ส่งไปนู่นมันก็พ้นกับคันนาไปเลยนะครับ รู้สึกว่าโอเคนะครับ จุดนี้นี่ไม่เคยขาดเลยนะครับ นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ การปลูกข้าวนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเราก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ การปลูกข้าวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ